วิธีสร้างบุญบารมี ความหมายของบุญและบารมี คำว่าบุญ แปลตามศัพท์ว่า ชำระ ฟอก ล้าง ท่านแสดงว่า แบ่งเป็นสองก่อน คือบุญที่เป็นส่วนเหตุได้แก่ ความดีต่างๆ เรียกว่าเป็นบุญ เพราะเป็นเครื่องชำระ ฟอกล้างความชั่วหนึ่ง บุญที่เป็นส่วนผลคือความสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ท่านทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลย เพราะคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ดังนี้หนึ่ง คำว่าบารมีมาจากคำบาลีว่าปารมี มีคำแปลที่นักภาษาศาสตร์ได้ให้ไว้หลายอย่าง จะแสดงแต่บางอย่างคือ แปลว่า อย่างยิ่ง มาจากคำว่า ปรมะ ที่ภาษาไทยเรามาใช้ว่า บรม และคำว่า บรม ที่แปลว่า อย่างยิ่งนี้ ก็มีใช้ทั้งสองทาง ดีอย่างยิ่งก็บรม หรือไม่ดีอย่างยิ่งก็บรม เช่นคำว่า นิพพาน เป็นบรมสุข คือสุขอย่างยิ่ง สังขารทั้งหลาย เป็นบรมทุกข์ คือทุกข์อย่างยิ่ง จึงเป็นคำกลางๆ ใช้ได้ทั้งสองทาง ดังนี้ คำว่าบารมี มาจากคำว่า ปรมะ แล้วมาเป็นบารมี ไทยเรียกว่า บารมี แต่มีความหมายถึงส่วนที่ดีเท่านั้น ไม่หมายเป็นกลางๆ เหมือนอย่างคำว่า ปรมะ เพราะฉะนั้นคำว่า บารมี จึงมีความหมายที่แปลว่าเลิศอย่างยิ่ง ประเสริฐ หรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่า ถึงฝั่ง อันหมายความว่านำให้ถึงฝั่ง คือจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้น อันหมายความว่านำจากฝั่งนี้คือโลก ไปสู่ฝั่งโน้นคือโลกุตระ เหนือโลก พ้นโลก อันหมายถึงนิพพาน